สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิก ทุกท่านด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตรปักหลักร้อยบน แบบ 2 ตัว ซึ่งเป็นสูตรในนี้ที่ผมจะมาคำนวณไว้ชมกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับ ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 ซึ่งในสูตรนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเข้ามานะครับ 7 งวดติดนะครับงวดที่ 7 ครับสำหรับสูตรหลักร้อยอันนี้คำนวณออกมาได้0กับ1นะครับ เลขที่ออกคือ 041 นะครับเลขที่เข้าหลักร้อยที่เลข0นะครับก็ถูกเป็น 7 งวดติดนะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรหลักร้อยอันนี้เราก็มาดูกันครับ งวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินก็คืองวดที่ออก 116 นั่นครับงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณได้1กับ2นะครับเลขที่เข้าหลักร้อยที่เลข1ครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดที่2นะครับสูตรนี้ทำได้6กับ7นะครับ ทำได้6กับ7เลขที่ออกคือ690นะเลขที่เข้าหลักร้อยคือเลข6ครับถูกเป็น2งวดครับ ในงวดที่3ครับสูตรนี้ทำได้5กับ6นะครับเลขที่ออกคือ593เลข5เข้าหลักร้อยครับ ต่อมางวดที่4ครับทำได้4กับ5นะครับเลขที่ออกคือ504เลขที่เข้าหลักร้อยเลข5ครับ ถูกเป็น4งวดครับ งวดที่5ครับทำได้5กับ6เนาะออก503เลขที่เข้าหลักร้อยเลข5ครับ ต่อมาครับ ในงวดที่6ครับสูตรนี้ทำได้2กับ3เลขที่เข้าหลักร้อยเลข3ถูกเป็น6งวดครับ งวดที่7ครับสูตรนี้คำนวณได้0กับ1ครับเลขที่ออกคือ0 4 1นะครับ เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลข0เนาะเลข0เข้าที่หลักร้อยนะครับ ก็ถูกเป็น7งวดติดเลยนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยอันนี้เนาะก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่8นะที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะครับ ทีนี้เรามาลองคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้ เดินมาแล้ว 7 งวดจริงไหมนะครับงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นงวดที่ออก116นะครับ ทีนี้ผมจะนำผลที่ออกจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับก็จะเริ่มในงวดที่ออก9 4 3 5 9 8ครับ อันนี้จะเป็นท้ายครั้งที่3นะครับแล้วก็จะใช้ท้ายครั้งที่4นะครับ วิธีการคำนวณนะครับสำหรับสูตรหลักร้อยนะครับ2ตัวเดินดี วิธีคิดนำหลักพันนะบวกกัน1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครั้งนะครับเรามาลองบวกดูครับ3บวก5ได้8บวก2เป็น10บวก1ของที่ได้11ครับเด่นตัวแรกที่ได้เลข1นะพวกเป็น1เป็น2นี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกครับเด่นที่1กับ2ในงวดแรกครับที่สู่เริ่มเดินคืองวดที่ออก116นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ ทำได้1กับ2 1เข้าที่หลักร้อยครับ ต่อมานะครับ งวดที่2นะครับสูตรนี้คำนวณได้6กับ7นะครับเลขที่ออกคือ690เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดครับสำหรับ สูตรหลักร้อยสูตรนี้นะครับนำหลักพันบวกกัน1ครั้งครับหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ0บวก9ได้9 9บวก6ได้15บวก1คงได้16เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข6ครับนับเพิ่มเป็น1เป็น7นี่คือหลักร้อยที่ได้งวดที่2เด่นที่6กับ7งวดนั้นออก690นะครับ เลขที่มาหลักร้อยเลข6นะครับ งวดต่อมานะครับงวดที่3สูตรนี้ทำได้5กับ6นะครับ5กับ6เด่นหลักร้อยครับเลขที่ออกคือ593นะครับ วิธีคิดครับสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นำหลักพันนะบวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งหลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับเรามาลองคำนวณเทียบกันครับ5บวก9ได้14บวก1ของได้15ครับใช้เฉพาะตัวท้ายครับ บวกไป1เป็น6นี่คือหลักร้อยที่ได้ครับเด่นที่5กับ6ในงวดที่3ครับเลขที่ออกคือ593เลขที่เข้าหลักร้อยคือเลข5ครับ ต่อมานะครับงวดที่4ในงวดนั้นครับทำได้ตัวเด่นหลักร้อยคือ4กับ5ครับเด่นที่หลักร้อยนะครับเด่น4กับ5เนาะ เราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดครับนำหลัก พันบวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้ง หลักร้อยครั้งที่4บวก1ครั้งบวก1คงที่ครับ0บวก6ได้6 6บวก7ได้13บวก1ได้14เนาะ แล้วพวก1เป็น5นี่คือหลักร้อยที่ได้ในงวดที่4เด่นที่4กับ5งวดที่4ครับเลขที่ออกคือ504เลข5เข้าหลักร้อยนะครับ ก็ถูกเป็น4งวดต่อมางวดที่5ครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับในงวดที่5สูตรนี้ทำได้5กับ6นะครับงวดนั้นออก503นะครับ วิธีการคำนวณนะครับนำตำแหน่งหลักพันนะบวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้ง นำไปบวกด้วยเลขคงที่อีกครั้งนะครับ8บวก2เป็น10บวก4 14บวก1คงได้15ครับ จะใช้เฉพาะตัวท้ายที่ได้นอนเด่นตัวได้ที่ได้คือเลข5ครับแล้วเป็น1เป็น6งวดที่5ครับในงวดนั้นนะครับสูตรนี้นะครับ คำนวณออกมาได้เลข5กับ6นะครับเด่นที่5กับ6งวดนั้นออก503นะครับ เลขที่เข้าหลักร้อยที่เลข5ครับ ถูกเป็น5งวด ต่อมาก็จะเป็นงวดที่6งวดที่6งวดนั้นครับทำได้2กับ3นะครับเด่นที่หลักร้อยนะครับในงวดนั้นออก3 3 6นะครับ วิธีการคำนวณนะครับนำหลักพันบวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งนำไปบวกด้วย1คงที่ครั้งนะครับ4บวก1ได้5ครับ5บวก6ได้11บวก1ก็ได้12นะครับใช้เฉพาะตัวท้ายครับนับเป็น1เป็น3นี่คือ เลขเด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดที่6นะงวดนั้นเด่นที่2กับ3ในงวดนั้นครับเลขที่ออกคือ3 3 6นะครับ เลข3เข้าหลักร้อยนะครับก็ถูกเป็น6งวดติดนะครับ งวดต่อมานะครับก็จะเป็นงวดที่7ในงวดที่7ครับ สูตรนี้คำนวณออกมาได้0กับ1นะครับเป็นเลขเด่นหลักร้อยนะครับเด่นหลักร้อยได้0กับ1เลขที่ออกคือ0 4 1ครับ ทีนี้เรามาลองคำนวณเทียบกันครับ วิธีคิดครับนำหลักพันนะบวกกัน1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้ง หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งบวกด้วย1คงที่ครับ4บวก6ขอไป7บวก6ได้13 13บวก6 19บวก1ของได้20ฉันได้0กับ1นะครับ เด่นที่หลักร้อยนะครับเลขที่ออกคือ0 4 1นะครับ เลขที่เข้าหลักร้อยเลข0เข้าหลักร้อยถูกเป็น7งวดติดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่8ครับที่จะมาคำนวณให้ดูกันเนาะ สถิติสูตรหลักร้อยสูตรนี้ครับก็เดิมมา7งวดติดเลยนะครับซึ่งใน7งวดที่ผ่านมาก็จะมีมาที่หลักร้อย เท่านั้นนะครับ วันนี้งวดที่8เรามาดูกันครับหลักร้อยบนงวดนี้จะเป็นตัวไหนนะที่น่าสนใจเนาะมาต่อกันเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักร้อย2ตัวเดินดีนะครับ สถิติก็เดินมา7งวดติดงวดที่8เรามาลองคำนวณดูครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้เนาะ วิธีคิดก็นำหลักพันบวก1ครั้งหลัก10ครั้งที่3บวกกัน3ครั้งนะครับ หลักร้อยครั้งที่4บวกกัน1ครั้งแล้วก็บวก1คงที่ครับนำ7บวก6ได้13บวก0บวก1ก็ได้14ตัดตัวหน้าออกไปครับได้ตัวแรกคือเลข4นับไว้1แต้มเป็น5ครับ งวดนี้ครับผลคำนวณที่ทำได้นะครับเลขเด่นหลักร้อยเด่นที่4กับ5นะครับเด่นที่4กับ5ครับ สูตรจะเดินต่อได้หรือไม่เนาะอันนี้นำไปพิจารณาดูนะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่ก็แคปหน้าจอกันไว้เนาะสำหรับสูตรหลักร้อยสูตรนี้นะครับก็เดินมาแล้ว7งวดติดงวดที่8ในงวดนี้ทำได้4กับ5ครับ นี่คือแนวทางนะครับ งวดนี้ครับหลักร้อยนะสำหรับสูตรอันนี้นะครับเด่นที่4กับ5นะครับ งวดนี้ครับ4กับ5คาดว่าน่าจะติดมา1ตัวเนาะไม่4ก็5นะครับ ก็เป็นเลขที่เด่นเนาะทั้ง2ตัวเลยนะครับ4กับ5นะครับ ถ้า4กับ5ไม่มาหลักร้อยคาดว่าน่าจะไปที่หลัก10ไม่ก็หลักหน่วยนะครับ ประมาณนี้นี่คือผลคำนวณที่ได้ นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่8นะครับเด่นที่4กับ5ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันในคลิปหน้า ขอบคุณสวัสดีครับ